สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุธิดาจันทร์คล้ายเลขที่ สามสิบแปด ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงธิตา ยสุวรรณเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนของโรงเรียน Pakphanang ค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์คุณครูภักพิสาแทนสินค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ต่อจากนี้นะคะเราก็มาจะมาอธิบายเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วกันค่ะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นหนึ่งในรูปร่างพื้นฐานในเลขาคณิต คือรูปสามเหลี่ยมซึ่งมีสามมุม หรือจุดยอดและมีสามด้านหรือขอบที่เป็นส่วนของเส้นตรง รูปสามเหลี่ยมที่มีจุดยอด A B และ C เขียนแทนด้วยสามเหลี่ยม A B C ค่ะ ในเลขาคณิตแบบยูคลิด ยุคจุดสามจุดใดๆที่ไม่อยู่ในเส้นตรงเดียวกัน จะสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมได้เพียงรูปเดียว และเป็นรูปที่อยู่บนระนาบเดียวกันค่ะ
ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ถามว่า ด้าน บี ดี เท่ากับด้าน ซี ดี หรือไม่เพราะเหตุใด คำตอบคือเท่ากันค่ะ เพราะว่าด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะยาวเท่ากันค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ผลบวกของมุม เอ ดี บี บวกกับขนาดของมุม เอ ดี ซี เท่ากับกี่องศาเพราะเหตุใด คำตอบคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เพราะว่าเป็นขนาดของมุม ตัวอย่างที่สี่นะคะ มุม เอ ดี บี มีขนาดกี่องศาเพราะเหตุใด คำตอบคือ มุม เอ ดี บี มีขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ เพราะว่ามุม เอ ดี บี บวกมุม เอ ดี ซี เท่ากับมุม บี ดี ซี ซึ่งมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นมุม เอ ดี บี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองของมุม บี ดี ซี ก็จะเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่ห้านะคะ ด้าน เอ ดี ตั้งฉากกับด้าน บี ซี หรือไม่เพราะเหตุใด คำตอบคือด้าน เอ ดี ตั้งฉากกับด้าน บี ซี ค่ะ เพราะว่ามุม เอ ดี บี เท่ากับ เก้าสิบ องศา